สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆหนึ่งในร้อยนะครับ ตัวนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงกับ Nissan Sunny Neo เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เจ้าของคุณครูดูแลดีสุดๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ดังครับ มาลองขับได้ครับ รถอยู่แถวคลองสามวากรุงเทพนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับ รถคัดสวยเช็คเก็บงานเรียบร้อย สีสันสวยงามเต็มคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครที่สนใจกับราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บงานอะไรให้ปวดหัวนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆนะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถโดยรวมได้สวยนะครับ ได้สวยได้สภาพได้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานนะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอำนวยความสะดวกเน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอด หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอน ใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ สีสวยเต็มคัน สีสวยเดิมบางไฟใสๆสปอตไลท์อยู่ครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ ใครที่ชอบและกำลังหารถราคาหลักหมื่น ฝากไว้ด้วยนะครับ เน้นโทรเจรจา เน้นโทรสอบถามไปเลยครับ ไลน์ได้ติดต่อได้ครับ จองได้ครับ รับประกันการจอง ใครที่สนใจนะครับ อยู่ใกล้มีนบุรีก็โทรเจรจามาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนมีประกันชั้นสามอยู่ด้วยนะครับ เอกสารครบนะครับ ภาษีปีหกแปด รถสวย รถเดิม รถดี เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกทนทานดูแลง่ายอะไหล่หาได้ทั่วไป คันนี้รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานนะครับ พี่ชายผมดูแลและเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ คัดรถสวยส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ มาลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ โดนแน่ๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ ตกแต่งลายไม้ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพดี ฟังชมเช็คดูรถทดลองขับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกกับราคาหลักหมื่นนะครับ สำหรับคันนี้ก็คัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ คู่มือครบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไปก่อนเลยครับ ขอรูปขอคลิปวิดีโอคอลก็ได้นะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ขอรูปขอคลิปกันนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะเจอ Neo ในราคาต่ำกว่านี้นะครับ แต่ผมกล้าบอกเลยว่าไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน แค่สีนี่ก็เก็บงานเองก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ คันนี้สีสวยสภาพงามมากๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานมาเลยครับ มาเลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Nissan Sunny Neo ปี สองพันสาม มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเป็นคุณครูนะครับ ใช้งานดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับ ไฟสวยใสๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้